โอ้ เสียงเบสแน่นเลย โอเค สวัสดีครับผม ว้าว แจ๋ว ผม ผมได้ทรง เจ เอฟ อ่า หลุดมาน่าจะสองตัว หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ ตัวเดียวหรือสองตัวไม่รู้ เพราะว่าผมเห็นในกล่องเมื่อกี้แวบๆอยู่ เอ่อ สวยมากเลยอ่ะ นี่ เดี๋ยวให้ผมให้ดูรูปทรงก่อน ทรงมันคล้ายๆกับ จี เอ จริงๆ จริงๆ ทรงมันคล้ายๆ เหมือน เหมือน จี เอ เลยแหละนะครับผม โอเค เอ่อ ท่านใดชอบก็ปิดได้เลยนะ น่าจะมีมาไม่เยอะนะครับผม อันนี้บอกก่อนเลย แล้วก็ไม้หลังสวยมากนะครับผม กินขาดเลย เป็นซีบ้านะครับผม นี่ดูไม้ข้างก่อน ตัวนี้ค่อนข้างที่จะสวยงานทำออกมาถือว่าดีมากๆเลยนะครับผม แล้วก็เกรดราคาที่ไม่สูงมาก ไม่เวอร์จนเกินไปนะครับผม รุ่นนี้จะเป็น Martin Lee อ่า แอล เอส ซี หนึ่ง เจ เอฟ นะครับผม ขนาด สี่สิบเอ็ด นิ้ว อ่า เดี๋ยวฟังเสียงกันก่อน เสียงแน่นมาก เสียงออก ออกแน่นกว่า ทรง Dreadnought อีกนะครับผม อันนี้ผมจะเล่นผ่านตู้แอมให้ดูก่อน ให้ฟังก่อนนะครับผม อ่า โอ้ น่าเล่นมากตัวเนี้ย โอเค เสียงก็อยู่ที่ประมาณนี้ก็ถือว่าคุ้ม แจ๋วตัวเนี้ยใครได้ไปคุ้มมากเลย ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับผมเป็น Martin Lee LS สี่ หนึ่ง JF นะครับผมมีจำนวนจำกัดมีไม่เยอะนะแค่งานหลุดมาเฉยๆนะครับผมไม้หลังไม้ข้างสวยมากๆเลยคอไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปคอจับแน่นกำลังพอดีเลยนะครับผม touching แต่งไว้ให้เรียบร้อย touching ต่ำก็ถือว่าเล่นง่าย สายที่ขึ้นมาเป็นสายเบอร์สิบนะครับผมท่านใดชอบทรงนี้ก็รีบคว้าไว้ได้เลยนะครับผมกีตาร์ทำออกมาถือว่าสวยมากๆเลยนะครับ inlay ฟันฉลามสวยมากเลย โอเคราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อยห้าสิบ รายละเอียดค่าจะส่งมีทั้งแบบโอนแล้วก็แบบเก็บปลายทางถ้าเก็บปลายทางลูกค้ามัดจำแต่ค่าส่งสองร้อยห้าสิบ บาทส่วนที่เหลือก็จ่ายปลายทางได้เลยนะครับผมท่านใดที่ไม่สะดวกมัดจำไม่สะดวกโอนสามารถปล่อยผ่านได้เลยนะครับผมให้สำหรับคนที่เขาพร้อมจริงๆนะครับโอเค ร้านอยู่นนทบุรีนะครับผมถ้าใครเจอในเฟซในเพจในกลุ่มลูกค้าสามารถทักแชทส่วนตัวได้เลยไม่ต้องคอมเมนต์นะถ้าถ้าพร้อมที่จะปิดจริงๆถ้าเจอใน YouTube รายละเอียดตามที่ผมลงไว้ให้เลยนะครับผมแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับเมื่อกี้เสียงที่ผมเล่นจะผ่านตู้แอมนะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกีตาร์เปล่าๆกันดูก่อน อันนี้ผมจะปิดแอมแล้วนะครับผมอ่าอันนี้คือเสียงกีตาร์เปล่าๆที่เราจะฟังกันนะครับ จริงๆสายกีตาร์มันเพิ่งขึ้นนะครับผมมันอาจจะเพี้ยนอยู่นิดนึง มันมีตัวตั้งสายให้ในตัวด้วยนะเมื่อกี้ลืมบอกอยู่ คุ้มเลยตัวนี้โอเค อันนี้คือเสียงกีตาร์เปล่าๆนะครับผมเอาไว้เล่นในวงเล่าก็ได้หรือว่าเอาไว้เปิดหมวกก็ได้นะครับผม โอ้เสียงดีมาก แจ๋ว ท่านใดพร้อมปิดก็ปิดได้เลยนะมีไม่เยอะนะมีมีไม่เยอะได้มาไม่เยอะนะครับผมตัวนี้น่าจะสองตัวแหละ โอ้แจ๋วเลย มือใหม่ๆก็ก็ได้นะครับผมมือใหม่ๆมืออาชีพก็เล่นได้นะครับผมโอเคฝากด้วยนะตัวนี้ แอล เอส ซี หนึ่ง เจ เอฟ นะครับผมรีบเลยนะของมีไม่บ่อยนะครับผมบอกไว้ก่อนโอเคขอบคุณมากครับ